เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับทำเลดีด้วยติดถนนถึง2ด้านเลยนะครับหลังนี้ โปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดแน่นอนครับบรรยากาศรอบๆครับก็เป็นสวนนะครับต้นไม้เยอะ ร่มรื่น อยู่ในแหล่งชุมชนครับแต่เงียบสงบตัวบ้านมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกครับ มี1โรงจอดรถและก็ลานหน้าบ้านกว้างๆครับจอดรถได้ 5-6 คันเลยทีเดียวนะครับ และในตัวบ้านมีของแถมอีกเพียบเลยครับ ตู้เสื้อผ้าเตียงนอนแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นทีวีโซฟาตู้เย็นเครื่องซักผ้าครับมีให้พร้อมๆเลยครับ พร้อมอยู่นะครับบ้านยังสภาพดีสวยเหมือนใหม่อยู่เลย ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีบ้านสวยๆเลือกซื้อกันประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในตัวบ้านตกแต่งไว้อย่างดีครับสวยงามสะอาดตาสภาพดีสวยเหมือนใหม่ ห้องโถงกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับหลังนี้ ห้องน้ำใหญ่ๆมีลานซักล้างข้างหลังเปิดประตูออกไปได้ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบๆครับหน้าบานประตูติดให้เรียบร้อย ห้องครัวใหญ่กว้างมากเลยนะครับ บรรยากาศดีด้วยพิกัดหลังนี้นะครับอยู่บ้านฝายแกครับตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับใกล้กับสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านแค่500 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ธกส. 500 เมตรครับใกล้ศูนย์ราชการใกล้ตลาดน่าน ใกล้โกลบอลเฮาส์ไทยวัสดุบิ๊กซีการเดินทางสะดวกสบายใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเพียบเลยครับ ถ้าชอบก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ